สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ผมจะแนะนำอาจารย์ใช้ หนึ่งโปรแกรมที่ จะใช้เพื่อออกแบบนะครับ ออกแบบแบนเนอร์ ออกแบบสไลด์ ออกแบบโปสเตอร์ หรือออกแบบรูปภาพนะครับ วิดีโอเพื่อ จะใช้ในการโพสต์ใน แฟนเพจของแต่ละหน่วยงาน หรือจะทำให้อาจารย์อยากทำเองทำได้นะครับ ก็มันทำง่ายมากไม่ต้องใช้โปรแกรม Adobe ที่หนักๆ และก็ใช้ยากนะครับ ก็มันจะมีโปรแกรมที่อยู่บนเว็บไซต์เลยนะครับ ชื่อว่า canva นะครับ canva dot com นะครับ อาจารย์พิมพ์ว่า canva แล้วก็ dot com มันจะมาแบบตัวชี้สีน้ำเงินนี้ครับ กด enter นะครับ มาหน้านี้นะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ที่สำเร็จรูปเพื่อลำ ทำให้เราสามารถออกแบบ รูปภาพหรือวิดีโอได้ ง่ายนะครับ อาจารย์ก็จะทำยังไงครับ ก็เราก็ต้องเข้าสู่ระบบไปก่อนนะครับที่เข้าสู่ระบบ ผมจะใช้เป็น Facebook นะครับ อันนี้หรืออีเมล หรือของ Apple ก็ได้นะครับ ผมจะใช้เป็น Facebook นะครับ อ่าให้มันเชื่อมต่อนะครับ อ่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็อาจารย์ก็ดูอยู่ที่นี่นะครับ ยกตัวอย่างผมเคยออกแบบไปแล้ว มันบอกว่างานออกแบบล่าสุดก็คือผมเคยออกแบบไปแล้ว มันจะขึ้นอยู่นี้นะครับ ก็เราจะจะรู้ว่าเราเคยออกแบบอะไร มันจะเก็บอยู่ที่เว็บเลย เราสามารถโหลดมาใหม่อีกที่ก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เริ่มต้นยังไงครับ ก็เริ่มที่ สร้างงานออกแบบนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็เห็นว่ามันสามารถสร้างได้หลายอย่างนะครับ สร้างโปสเตอร์ได้เนี่ย แบนเนอร์ได้นะครับ หรือจะทำไปโพสต์อินสตาแกรมก็ได้เนี่ยนะครับ งานนำเสนอหรือวิดีโอโลโก้นะครับทำได้ทุกอย่างอาจารย์ก็ลองดูอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ นะครับข้อเสนอรายงานนะครับ ตัวนะครับหรือป้ายนะครับ มีได้หมดทุกอย่างนะครับ ในวันนี้ผมจะลองทำแบนเนอร์เพื่ออัพ ในเว็บไซต์ของเรานะครับ เว็บไซต์ของหน่วยงานที่เราปรับแต่งใหม่ นะครับ ก็ทำยังไงนะครับ เรามีไซส์ที่กำหนดไปแล้ว ก็เลยเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ขนาดที่กำหนดเองนะครับ จะเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ห้าสองสอง อาจารย์ก็คลิกอยู่ที่ อ่าเลือกเป็นพิกเซลนะครับ อาจารย์ต้องเป็นพิกเซลนะ ไม่ใช่เป็นนิ้วหรือมิลลิเมตรนะครับเลือกเป็นพิกเซล แล้วก็คลิกที่สร้างออกแบบใหม่ครับ ทีนี้อาจารย์จะเห็นว่า หน้าสีขาวนี้จะมีไซส์ที่ หนึ่งส่วนยี่สิบสี่คูณสามสอง ห้าสามสองนะครับ แล้วก็ตัวอย่างก็ชื่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกตัวอย่างได้นะครับ เราก็ดูว่าตัวไหนมันเหมาะกับเราอ่ะ เราจะ เอาไปใช้นะครับยกตัวอย่างวันนี้ผมจะทำอันนี้ เมื่อกี้ผมเห็น ประชาสัมพันธ์ของมหาลัยเราอ่ะ จะโพสต์อันนี้ อ่ะ เราก็สามารถเอาอันเนี้ย มาออกแบบให้เป็นแบนเนอร์ให้สวยๆเลย เพื่อจะประชาสัมพันธ์ได้นะครับ ก็เราก็โหลดนี่มานะครับโหลดไป นี่ผมโหลดไปแล้วนะครับโหลดแล้วก็ข้อความก็อยู่นี่นะครับ เราก็กลับมาหน้านี้ เราก็เลือกอันไหนให้มันมันเหมาะเหมาะเหมาะกับที่ เราอยาก ทำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนอันไหนมันสวยๆหน่อย นะครับ ดูข้างบนนะครับ อันนี้ก็ได้เนี่ยมันก็สวยนะครับผมเห็นมันสวยตลอดเลย อันนี้เสร็จแล้วอาจารย์ก็ อ่าผมจะเลือกอัน มันมีหลายอันอยู่ข้างในนะครับ อ่าผมจะเลือกอันนี้ดีกว่านะครับมันมีคำว่าพี่อาจารย์เห็นไหมครับมันเขียนว่าพี่อยู่เนี่ยพี่แปลว่าใช้ได้พี่นะครับไม่ต้องซื้อนะครับไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าทีนี้ เราจะมีรูปภาพใช่ไหมครับแล้วก็ข้อความรูปภาพเรามีเมื่อกี้แล้ว เราจะอัพรูปภาพขึ้นยังไงครับรูปภาพเราก็คลิกที่อัปโหลดนะครับ นี่ผมเคยโหลดรูปภาพขึ้นเนี่ย อาจารย์ก็อัปโหลดนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพที่เมื่อกี้เราโหลดอันนี้นะครับ Open นะครับ มานี้ อัปโหลดให้มันโหลดขึ้นเสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าเรียบร้อยเสร็จแล้วเราทำยังไงครับจับ แล้วก็โยนเนี่ยอาจารย์ก็เอามือให้จับเอามาจับแล้วก็โยนมานี่ปั๊บอ่ามันเข้าได้เลยทันทีเลยนะครับไม่ต้องปรับไม่ต้องจับอะไร ไม่ต้องปรับขนาดอะไรเลยนะครับมันเข้าทันทีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ข้อความอ่าเราเปลี่ยนได้ลองดูที่เมื่อกี้ที่มาอะไรเขาพูดยังไงครับ แอลกอฮอล์ขนาด อ่า อันนี้คำนี้เราลองดู อันนี้ แอลกอฮอล์ผมคำว่าตรงผมคิดว่าต้องใช้คำว่า คานัทเพลิส นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ คานัทเพลิสเป็นตัวใหญ่อ่าเราก็คิดอันนี้ Ctrl A Ctrl V นะครับ ปรับให้ใหญ่ๆนะทำไงอ่าทำแบบนี้นะครับ เรา Ctrl A แล้วก็ฟอร์มเพิ่มไซส์หน่อย สี่สิบแปดอ่า แล้วก็อันนี้เราจะเปลี่ยนคำว่าอะไรครับ แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์สเปรย์แก๊สนะครับ เราดูออกแบบทำยังไงให้มัน ดูมันสวยๆหน่อยนะครับอ่านี้ เราดูฟอนต์นี่ไม่สวยเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับมันมีหลายฟอนต์เลย นี้ฟอนต์นี้หรือฟอนต์นี้ อาจารย์ก็ นี่ก็ตาม ความชอบของแต่ละคนนะครับ อืมอะไรสวัสดีครับ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับถึงเมื่อไรที่เรา เห็นชอบเลยค่อยหยุด ก็มีฟอนต์เยอะมากนะอาจารย์อาจารย์ก็เลือก เลือกได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือเสียตังค์นะครับที่มันมี สีเหลืองเนี่ยแปลว่าเสียตังค์นะครับ ก็เราใช้ฟรีอย่างเดียวก็พอนะครับ อืม ผมว่าผมจะใช้ตัว ตัวนี้ก็ได้ครับแล้วก็เพิ่มฟอนต์ให้มันใหญ่หน่อย สักยี่สามสิบสอง นะครับ นี่ แค่นัดเฟิร์สแล้วก็แอลคอนฮอลมันเห็นไหมอาจารย์อาจารย์ว่ามันเห็นไหม น่าจะเห็นนะครับเสร็จแล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นข้อความของนุช ผมไม่อยากอันเนี้ยผมลบถ้าอาจารย์ไม่อยากอันนี้อาจารย์ก็คลิกลบเลยครับลบ ลบ คลิกคลิกขวาแล้วก็ลบ คลิกขวาแล้วก็ลบนะครับ ไม่ขึ้น อ่าลบโอเค เพราะว่าข้อความของเรามันยาวผมไม่ยาวผมไม่อยากแบบนั้น ผมก็อยาก copy อันนี้ทั้งหมดเลย นะครับเข้าเป็นหนึ่งข้อความเลย อ่าต่อไปเอายังไง test ถ้าอยากไป test กันอยู่ในอยู่นี้ test แล้วก็เลือก test อันไหนสวยๆมาใส่มา นี่มันสวยมากนะครับอาจารย์ มันมีหลายอย่างมากนะครับอันนี้มันเหมาะกับเป็น header มันจะช่วย นะครับ จะลองคำว่า นี่ก็ได้เนี่ยจับแล้วก็โยนมาเอาอันนี้มันมาแล้ว อาจารย์ก็คลิกเป็นต้น A เป็นต้น B copy ทั้งหมด ต้น A เพื่อเดี๋ยวฟอนต์ใหม่ สิบแปดพอ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะจับ จับมัน นะครับ จับไป ผมว่าไม่สวยอ่ะผมว่าจะลบไป นะครับลบยังไงครับ คลิกอยู่ในมุม แล้วก็ลบนะครับ คลิกอยู่ในมุมแล้วก็ลบนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไอ้ฟอนต์สวยๆหน่อย เพื่อจะทำโฆษณาให้มากให้ เคติสนะครับ ไม่เคติส นี่ใช่ไหม Love you เคติส love you อ่า ถ้า love you ก็ใช้นี่ไปก่อนก็ได้ เพิ่งเห็นมันสวย อ่ะ อันใหม่กัน อืมอันนี้ก็ได้ เราจะลบเป็นบนไป แล้วก็ลบเป็นล่างไป เอาแขนกลาง ใหญ่มาก สามสองพอ แล้วก็ ปรับให้มันเล็กลงนะครับ พอดีอย่างเดียว ราคาพิเศษ ชิ้นละสามร้อยบาท นี่มาอะไรเขาเขียนยังไงครับ แล้วก็ enter ลง นะครับราคาจำด้วย จำหน่ายที่มหาลัย CHAOPRAYA นะครับอันนี้ก็อาจารย์ก็ผมว่าจะปรับเป็นสามสิบเอ็ดพอสามสิบ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ enter ลงหนึ่งอัน นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนี่ผมว่าแค่นี้ก็พอเสร็จนะครับก็แล้วแต่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับก็ถ้าเสร็จแล้วอาจารย์จะทำยังไงครับโหลดมันเลย อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เลือกเป็น อันนี้มันเป็นมีมีกระพริบกระพริบใช่ไหมครับก็เลยเราต้องเลือกเป็นเป็น เอ็ม พี สี่ หรือจะเลือกเป็น GIF มันจะเลือกเป็นสองตัวนี้นะครับเพราะว่ามันถ้าเลือกเป็น พี เอ็น จี มันจะเป็นรูปนิ่งนะครับ ผมเลือกเป็น GIF ก็ได้นะครับก็ดาวน์โหลด แล้วก็รอให้มันโหลดนะครับ อ่ามันจะหนักหน่อยเพราะว่าอันนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เยอะ แต่ที่เราทำเอฟเฟกต์น้อยๆมันจะไม่ไม่หนักนะครับอันนี้เขาให้แนะนำเพื่อน รับภาพพรีเมียมหนึ่งอ่าอันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์นะผมว่าไม่ทำนะครับ อ่าเสร็จแล้วอาจารย์ก็ลองคลิกที่มันดูนี่มันสวยไหม อ่ามาแล้วนะครับ ครับนี่รูปเราแล้วนะครับเคนัท เคนัทเพิร์ดนะครับแอลกอฮอล์นะครับราคาพิเศษชิ้นละสามสิบห้าบาท ราคากล่องละสามร้อยบาทจำนวนสิบชิ้นนะครับจำหน่ายที่มหาลัย CHAOPRAYA นะครับเฮ้ยสอบถามเพิ่มเติมทำให้เราทำอะไรมันไม่สวยเลยปรับได้ไหมปรับได้ครับปิด กลับมานี้ ปรับมาอีกทีครับ enter ลงนะครับอ่า แทนยูนี่ผมดูดูไม่สวยเอาออกเลย นะครับถ้าเราดูอะไรไม่สวยเราก็คลิกขวาแล้วก็ลบไป แล้วก็ดาวน์โหลดมาอีกทีนะครับเรียกเป็นคลิปนะครับมาดาวน์โหลด มันมีตัวอย่างเยอะมากอาจารย์อาจารย์ก็สามารถทำได้ ทุกคนนะครับ อ่า ปิดไปนะครับอ่ามาแล้วลองดูที่ อ่า สวยใช่ไหมครับ ง่ายง่ายเลยครับทำยังไม่ถึงห้าวินาทีห้านาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณห้านาทีสิบนาทีอาจารย์ก็ทำได้หมดเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ก็สามารถเพิ่มเพลงก็ได้แต่ถ้าอาจารย์เพิ่มเพลงอาจารย์ก็ต้องออกมันเป็น ดาวน์โหลดมันเป็นวิดีโอนะครับเพราะว่ามัน มันมีเพลงเนี่ยอะไรมันต้องเป็นวิดีโอนะครับเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ วิดีโอก็ได้นะครับเพิ่มวิดีโอเขามันมีตัวอย่างให้เราอยู่แล้วคือเราถ้าเราไม่อยากอัพอัพไมค์ขึ้นเราก็อัพจากของเขาก็ได้นะครับพื้นหลัง มีสีพื้นหลังนะครับ นี่ก็โฟลเดอร์คือเมื่อกี้เราโหลดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไอคอนนะครับอาจารย์ก็ใช้ไอคอนมาได้นะครับ รูปภาพนะครับรูปภาพคือรูปภาพตัวอย่างที่เขาจะให้เราใช้ เมื่อเราไม่อัพรูปภาพของเราขึ้นนะครับ หรือเราอัปเดตกันอัพก็เราจะอัพอยู่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แม่แบบนะครับอ่าแม่แบบ แม่แบบหลายอย่างครับ เราดูหนึ่งอันนี้นะครับแต่ว่าเขาข้างในมันจะมีหลายอย่างอีกนะครับ โอเคนะครับอาจารย์ขอให้อาจารย์ทุกท่านสามารถทำได้ ตามที่ผมแนะนำนะครับถ้ามีติดอะไร อยากสอบถามเพิ่มเติมก็เข้าหาที่ห้อง ไอ ที Center นะครับหรือแชทมา Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะช่วยกันนะครับขอบคุณครับอาจารย์